มอสซาด มอสซาด หน่วยสายลับเลื่องชื่อของอิสราเอล ที่กำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนัก ท่ามกลางตัวเลขความสูญเสียที่พุ่งทะยาน ประชาชนในอิสราเอลตื่นขึ้นมาด้วยความสั่นสะท้านจากเสียงไซเรนที่ดังไปทั่วหลายเมือง ในช่วงเช้าเข้าสู่วันที่ 7 ตุลาคม 2023 เมื่อกลุ่มติดอาวุธ
ผมพาไป
ฮามาส จากฝั่งปาเลสไตน์เปิดฉากโจมตีด้วยจรวดหลายพันลูกจากฉนวนกาซา
เป็นอุโมงค์
พร้อมส่งนักรบเข้าแทรกซึมไปตามเมืองต่างๆของอิสราเอลไม่เว้นแม้แต่ในสถานที่จัดเทศกาลดนตรีกลางแจ้ง เพื่อเข่นฆ่าประชาชนและจับพวกเขาเป็นตัวประกัน
หมึกลูกหวานน่ะ
ถือเป็นการโจมตีครั้งเลวร้ายสุดในดินแดนอิสราเอล นับตั้งแต่สงครามยมคิปปูไร ยมคิปปู เมื่อปี 1973 แม้จะมีความพยายามร่วมกันของ ชินเบต ชินเบต และมอสซาด
คนบ้านผมมาเที่ยวเนี่ย
มอสซาดซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองและความมั่นคงของอิสราเอล
ตายแล้ว
ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือทั้งสองแห่ง
ประเทศใกล้อิสราเอล
การโจมตีและความสูญเสียนี้ได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่
อยู่ภาคตอนใต้
ไม่เฉพาะชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์
ถ้าพวกอยู่ภาคเหนือก็ไม่เป็นไร อันนี้ภาคใต้ถนนกาซา
แต่ยังรวมถึงความน่าเชื่อถือของมอสซาดซึ่งสร้างชื่อจากการปฏิบัติภารกิจมาแล้วมากมายทั้งในอิสราเอลและทั่วโลก เอมิลี่ ฮาร์ดิง อดีตนักวิเคราะห์ของ
ค่าแรง
CIA ตะวันออกกลางแสดงความเห็นว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาสต้องมีการวางแผนมานานหลายเดือนแล้ว นั่นจึงเป็นเรื่องน่าประหลาดใจอย่างยิ่งเมื่อมองในมุมที่ว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลมีความสามารถมากเพียงใด น่าประหลาดใจที่อิสราเอลไม่ล่วงรู้ถึงแผนการของกลุ่มฮามาส และคงต้องใช้เวลานานหลายเดือนในการสืบสวนเพื่อปะติดปะต่อสิ่งที่กองกำลังป้องกันของอิสราเอล IDF และมอสซาดรู้และพวกเขารู้เมื่อใด
ขอครับ
บอกไม่เอานะ
บทความนี้ The People ชวนทุกคนทำความรู้จักมอสซาด
อยู่ไม่ได้แล้วมันหนักขึ้นหนักขึ้นที่แรกนึกว่าจะไม่หนัก
มอสซาดหน่วยสืบราชการลับสุดยอดของอิสราเอล ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในหน่วยสายลับที่ดีที่สุดของโลก
คราวนี้หนักครับ มัน
15 คน
มอสซาด มอสซาด หนึ่งในหน่วยสายลับที่ดีที่สุดของโลก
มาไม่คุ้มเลย
มอสซาด มอสซาด เป็นภาษาฮีบรูแปลว่า สถาบัน ชื่อเต็มของหน่วยงานแห่งนี้คือ มอสซาดเมอร์คาซีเอลอีโมดิอินอุเลตาฟกิดิมเมยูฮาดิม แปลว่า สถาบันกลางสำหรับข่าวกรองและปฏิบัติการพิเศษ หน่วยงานแห่งนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการรวบรวมข่าวกรอง ปฏิบัติการลับและต่อต้านการก่อการร้ายโดยได้รับงบประมาณประจำปีสูงถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณแสนล้านบาท คาดว่ามีเจ้าหน้าที่ในสังกัดประมาณ 7,000 คน
แล้วนั่นเงียบไปเลยรัสเซีย
มอสซาดก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม
อันนี้จบไปเลย
1949 ในยุคของ
มากอันนี้
เดวิดเบนกูเรียน
หนักกว่า
นายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอลที่กำลังต้องการหน่วยงานกลางช่วยประสานงานและปรับปรุงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานความมั่นคงที่มีอยู่
อันนี้ของจริง
ได้แก่หน่วยข่าวกรองทหาร AMAN สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ ชินเบต และคณะกรมการเมือง Political Bureau เบนกูเรียนกล่าวถึงเป้าหมายของมอสซาดในเวลานั้นว่าสำหรับประเทศของเราซึ่งตั้งแต่ก่อตั้งมาก็ถูกศัตรูล้อมโจมตีมาโดยตลอด
ตอนแรกเรือเข้าได้ตอนนี้เรือเข้าไม่ได้ถ้าเรือเข้าได้มันก็ เรือเนี่ยมัน ได้เยอะ
มาทางเรือได้
หน่วยสืบราชการลับถือเป็นแนวป้องกันด่านแรกเพราะเราต้องเรียนรู้ให้ดีว่าจะรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้อย่างไร
ตอนน้องชายผมมาตอนนั้น เรือมีเรือ
เบนกูเรียนได้แต่งตั้งที่ปรึกษาหน่วยปฏิบัติการพิเศษกระทรวงการต่างประเทศชื่อ
นี่เรือเข้าไม่ได้นะตอนแรก
รูเวนชิโลอา
มันไม่มีแต่
ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการมอสซาดเป็นคนแรกเพราะชิโลอาคนนี้นี่เองที่เป็นผู้เสนอแนวคิดการก่อตั้งมอสซาดกับนายกเบนกูเรียน
เออมันไม่มีแต่คนไทยเราเลยคนอื่นเขาประเทศอื่นเขาไม่มี เออ
ในเดือนมีนาคม
เพราะว่าจ้างคนอย่างเดียวอ่ะเออประเทศเขามีเงินไง
1951 มีการปรับโครงสร้างมอสซาดใหม่โดยให้ไปรวมอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรี
จ้างคนมาทำงานอย่างเดียว
และให้ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแต่เพียงผู้เดียว
ถาม
ภายในมอสซาดจะถูกแบ่งเป็นฝ่ายต่างๆ เช่นฝ่ายติดตามฝ่ายปฏิบัติการทางการเมืองและประสานงาน ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษฝ่ายสงครามจิตวิทยาฝ่ายวิจัยจัดทำข่าวกรองฝ่ายเทคโนโลยีและอื่นๆ
ทักษิณสบายเลย นอน ทักษิณนอนโรงพยาบาลทุกวัน
แต่รายละเอียดส่วนใหญ่จะถูกปิดเป็นความลับ
ข้าว
เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการดำเนินการของเครือข่ายผู้ให้ข้อมูล
พอดี พอข้าวพอดีเรื่องเลยแกพ้นโทษพอดีทางนี้
และสายลับที่แทรกซึมภายในขบวนการและประเทศต่างๆ โดยแต่ละฝ่ายของมอสซาดจะรับคำสั่งจาก
แต่อยู่จะอยู่เนี่ย
ผู้อำนวยการที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่าพลตรีใน IDF
แก่แล้วนะ ยิ่งอยู่ว่าเป็นผมผมก็ไม่เอาแล้ว เออ
ตัวตนของผู้อำนวยการมอสซาดนั้นเป็นความลับของรัฐมาโดยตลอด หรืออย่างน้อยก็ไม่ได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวาง
นั่นแหละอยู่กับหลานไม่ได้เออมีคนไปนั่นอยู่นะ
กระทั่งเดือนมีนาคม
มีคนไป
1996 รัฐบาลอิสราเอลได้ประกาศแต่งตั้งพลตรีแดนนี่ ยาทอม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการมอสซาดแทน ชับไตชาวิท ซึ่งลาออกเมื่อต้นปี 1996 ปัจจุบันตำแหน่งผู้อำนวยการมอสซาดตกเป็นของ เดวิด บาเนีย ซึ่งรับไม้ต่อจาก ยอสซีโคเฮน เมื่อเดือนมิถุนายน 2021 ตำแหน่งผู้อำนวยการมอสซาดได้รับเลือกผ่านกระบวนการที่เป็นความลับขั้นสูง จากคณะกรรมการที่มาจากสำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอล หน่วยงานและคณะกรรมการที่ปรึกษาข้าราชการพลเรือน ซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบและอนุมัติการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศ ไม่เว้นแม้แต่นายกรัฐมนตรี การแก้แค้นที่นำไปสู่แรงบันดาลใจหนังเรื่อง มิวนิก เรื่องราวของมอสซาดมีเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ และบ่อยครั้งจะเผยออกมาเมื่อเรื่องผ่านพ้นไปแล้วหลายปี และที่บ่อยกว่านั้นการดำเนินการของมอสซาดจะถูกเปิดเผยต่อเมื่อมี ความผิดพลาด เกิดขึ้น
แล้วมันใส่
หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ก่อการร้ายโอลิมปิกมิวนิกเมื่อปี 1972 ที่น่าสั่นสะพรึง
ไม่ใช่ปลามันวิ่งเข้าแท้งนะ
เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 5 กันยายน 1972 เมื่อสมาชิกกลุ่ม กันยายนทมิฬ Black September ซึ่งเป็นขบวนการหนึ่งขององค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์ ได้โจมตีชาวอิสราเอลในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่มิวนิก ประเทศเยอรมนีเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต2รายและถูกจับเป็นตัวประกันอีก9คนซึ่งต่อมาเสียชีวิตทั้งหมดในระหว่างการเข้าช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เยอรมนี ลดาเมีย นายกรัฐมนตรีอิสราเอลในขณะนั้น ได้ส่งทีมมอสซาดไปตามล่าผู้เกี่ยวข้อง แต่โชคร้ายที่ปฏิบัติการนี้ได้เกิดความผิดพลาดขึ้น เมื่อทีมมอสซาดได้ไปสังหารบริกรชาวโมร็อกโกในนอร์เวย์ เพราะเข้าใจผิดว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของกลุ่มกันยายนทมิฬ สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ต่อชื่อเสียงของหน่วยงานนี้ ความรุนแรงและการแก้แค้นครั้งนี้ถูกนำมาถ่ายทอดอีกครั้งในปี 2006 ผ่านภาพยนตร์เรื่อง มิวนิก ของผู้กำกับดัง สตีเวน สปีลเบิร์ก ที่เจาะลึกประเด็นซับซ้อนขององค์การแก้แค้น ศีลธรรมและความขัดแย้งทางจริยธรรมที่ตัวละครต้องเผชิญ นำเสนอผ่านโครงเรื่องที่น่าติดตาม จนผู้ชมแทบจะไม่ลุกจากที่นั่งตลอด 164 นาทีทั้งยังท้าทายผู้ชมด้วยเส้นแบ่งที่พร่ามัวระหว่างความถูกต้องและความผิด ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับทั้งคำชมและคำวิจารณ์อย่างกว้างขวาง ทำรายได้ทั่วโลกกว่า 130 ล้านเหรียญได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์และลูกโลกทองคำหลายรางวัล ขึ้นแท่นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเรื่องหนึ่งของสปีลเบิร์ก การจับตัว อดอล์ฟ ไอมัน มอสซาดเก็บงำความลับมาครึ่งศตวรรษ แต่ปี 2012 ก็ตัดสินใจเปิดเผยเรื่องราวการจับกุม อาดอลลาไมฟ์ไอมัน หนึ่งในผู้กำหนดหลักสังหารหมู่ชาวยิวในปี 1960 ย้อนไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 1960 เจ้าหน้าที่ทีมมอสซาด7นายรออยู่ใกล้สถานีขนส่งบัวโนสไอเรสเพื่อดักจับไอมัน ซึ่งขณะนั้นทำงานที่โรงงานเมอร์เซเดสเบนซ์โดยใช้นามแฝงว่า ริคาโด เคลเมน หลังจากที่เขาลงจากรถบัสทีมมอสซาดก็กระโดดเข้ารวบตัวเขา โดยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งยัดมือเข้าไปในปากของเขา เพื่อตรวจสอบว่ามีไซยาไนด์ซ่อนอยู่ในฟันเพื่อชิงจบชีวิตตัวเองหรือไม่ ไอมันถูกควบคุมตัวอยู่ในเซฟเฮาส์9วันจากนั้นจึงถูกนำตัวขึ้นเครื่องบิน โดยให้แต่งตัวด้วยเครื่องแบบลูกเรือบนเครื่องบินเข้าไปนั่งในชั้นเฟิร์สคลาสทำทีเป็นลูกเรือที่กำลังป่วย
มัน นั่นสิ โทษหนักอยู่ แบบผิดกฎหมายแล้วแบบนี้
การพิจารณาคดีของไอมันที่เยรูซาเล็มในปีต่อมา
กักขังหน่วงเหนี่ยว
เต็มไปด้วยพยานหลักฐานที่ทำให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของแผนกำจัดชาวยิวที่ไอมันมีส่วนร่วม
เพราะว่าโทษ ผู้หญิงก็ผิดผู้ชายก็ผิดเด้เดี๋ยวนี้ กฎหมายใหม่ ผิดอยู่แล้ว
เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ
ติดคุกยาวเลย
และถูกแขวนคอในปี 1962 ส่งคนไปแทรกซึมซีเรีย หนึ่งในความสำเร็จใหญ่ครั้งแรกของมอสซาดคือการส่งคนของตัวเองให้ไปอยู่ในตำแหน่งผู้นำระดับสูงของซีเรีย นั่นคือ
มอสซาด
เอลีโคเฮน ซึ่งพยายามสร้าง connection ทางการเมืองและการทหารภายในซีเรีย
โลก
ศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลในช่วงต้นทศวรรษ 1960 และในที่สุดโคเฮนก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาระดับสูงของรัฐมนตรีกลาโหมซีเรีย ในปี 1965 โคเฮนถูกจับได้ว่ากำลังส่งข้อมูลไปยังอิสราเอล เขาถูกนำตัวไปพิจารณาคดีและสุดท้ายก็ถูกแขวนคอที่จัตุรัสดามัสกัส แม้แต่ศพยังไม่ถูกส่งกลับไปยังอิสราเอล ซึ่งยกย่องให้เขาเป็นวีรบุรุษของชาติ และท้ายที่สุดอิสราเอลก็สามารถพิชิตที่ราบสูงโกลันในสงครามตะวันออกกลางได้สำเร็จในปี 1967 รวบผู้แจ้งเบาะแสนิวเคลียร์ หลังจากที่ มอเดชัยวานูนู อดีตช่างเทคนิคที่โรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอล แพร่งพรายรายละเอียดที่ละเอียดอ่อนและรูปภาพของโครงการอาวุธนิวเคลียร์ให้กับหนังสือพิมพ์อังกฤษในปี 1986 มอสซาดก็ได้รับมอบหมายให้นำตัวเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สายลับมอสซาดหญิงซึ่งปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ล่อลวงวานูนูไปยังอิตาลีจากนั้นจึงวางยาและนำตัวเขาขึ้นเรือส่งไปอิสราเอล วานูนูรับโทษในเรือนจำอิสราเอลเป็นเวลา 18 ปีขณะที่อิสราเอลไม่ยืนยันหรือปฏิเสธเรื่องโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของตน ข้อกล่าวหาเรื่องการลอบสังหาร เชื่อกันว่ามอสซาดนั้นอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์จำนวนมากทั่วโลก แต่มีเพียงปี 2012 เท่านั้นที่อิสราเอลยอมรับเรื่องการสังหารตัวแทนของ ยัสเซอร์ อาราฟัต อดีตผู้นำปาเลสไตน์ที่ตูนิเซียเมื่อปี 1988 โดยหนึ่งในอาวุธที่ใช้ในการลอบสังหารถูกซ่อนอยู่ในกล่องช็อกโกแลต นอกจากนี้มอสซาดยังต้องสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังเหตุสังหารนักวิทยาศาสตร์ชาวอิหร่านหลายคนที่ทำงานในโครงการอาวุธนิวเคลียร์ และยังมีการสันนิษฐานว่ากลุ่มดังกล่าวมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดรถยนต์ในกรุงดามัสกัสเมื่อปี 2008 ซึ่งส่งผลให้ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนเสียชีวิต ยังไม่หมดเท่านั้นในปี 1997 ระหว่างที่เนทันยาฮูดำรงตำแหน่งสมัยแรก สายลับของมอสซาดพยายามลอบสังหาร คาเลด มาชาลอ หัวหน้ากลุ่มฮามาสในกรุงอัมมานประเทศจอร์แดนโดยวางยาพิษเขาขณะที่เขาออกจากสำนักงานของกลุ่มฮามาส เหตุนี้ทำให้กษัตริย์แห่งจอร์แดนขู่ว่าจะยกเลิกข้อตกลงสันติภาพกับอิสราเอล อิสราเอลจึงยอมส่งยาแก้พิษมาช่วยชีวิตมาชาลอ และสายลับอิสราเอลที่ถูกจับกุมได้ก็ถูกนำตัวส่งกลับบ้าน ภายใต้แรงกดดันเดียวกันนี้อิสราเอลยังยอมที่จะปล่อยตัว อาเหม็ด ยัสซิน ผู้นำทางจิตวิญญาณของฮามาสออกจากเรือนจำ และในเวลาต่อมา แดนนี่ ยาทอม ผู้อำนวยการมอสซาดก็ถูกบีบให้ลาออก ขณะที่ในปี 2004 นิวซีแลนด์ได้ตัดสัมพันธ์กับอิสราเอลในช่วงสั้นๆ หลังจากสามารถจับกุมชาวอิสราเอลสองคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นสายลับมอสซาด พยายามฉ้อโกงเพื่อรับหนังสือเดินทางนิวซีแลนด์ ส่วนในปี 2010 มามูด อัลมาบู สมาชิกระดับสูงของกลุ่มฮามาสถูกสังหารในห้องพักโรงแรมในดูไบ แต่อิสราเอลก็ไม่เคยยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ นี่คือเรื่องราวทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวของมอสซาด หน่วยสืบราชการลับสุดยอดของอิสราเอล ที่หลังจากนี้จะถูกจับตาถึงบทบาทในการหยุดความสูญเสียจากสงครามให้ได้มากที่สุด